สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้สิได้จัดระเบียบหม่องวางฮังผึ้ง สิเฮ็ดฮังผึ้ง ล้อรถ ล้อรถใหญ่ๆ นี่สิเฮ็ดฮังผึ้งไว้ สิล่อผึ้งมาอยู่ ผสมเกสรลำไยเนาะค่ะเนาะ หนักแฮง <laughs> หนักคัก เคลียร์เรียบร้อย นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม อันนี้รังผึ้งนะคะ รังผึ้ง ที่จะทำรังผึ้งไว้ผสมเกสรลำไยค่ะ มีอยู่ห้ากล่อง แล้วก็ล้อรถอีกสามสี่ล้อ แต่ว่ายังบ่ทันได้เสร็จเตื้อ อันนี้ก็สิได้หาไม้กระดานมาใส่ เพื่อว่าผึ้งมันสิได้มาอยู่ อันนี้ก็กล่อง กล่องผึ้ง เตรียมกล่องไว้นะคะ ดอกลำไยกำลังเริ่มบาน ก็ยังบ่ทันได้บานเตื้อดอกว่ะ บักเห็บมาตัดยอดดอกมัน กำลังจะป่งอีก สิเตรียมเผื่อไว้ ตอนที่ทำเสร็จเรียบร้อยจะรีวิวให้ดูอีกครั้งนะคะ ล้อรถเก่า เตรียมรังผึ้งตั้งแล้วเด้อค่ะเด้อ เหลือตั้งแต่แผ่นยิปซัมจะมาปกข้างบน รังผึ้งนะคะ รังผึ้ง กล่องผึ้ง กล่องผึ้ง ดอกลำไยกำลังบานนะคะ ไหนน้อ ดอกแม่ดอกมือเพิ่น ดอกนี้เป็นดอกแม่ เป็นดอกแม่ สิมีเกสรยาวกระดอกระแดขึ้นมา ค่ะ ดอกแม่ ดอกแม่ เกสรยาวกระดอกระแดออกมา ลำไยปีนี้ ถ้าเกิดบ่ถืกบักเห็บแต่ทีแรกนั่น ก็ดีมากๆ เลย อันนี้บักเห็บตกใส่ ขาดกระท่อนกระแท่น พวงก็บ่งามปานใด ป่งออกมาใหม่ก็งามอยู่ อันใดบ่ถืกบักเห็บก็คือสียาวๆ จักหน่อย อันใดถืกบักเห็บนั่น ขาด บ่สวยบ่งาม คืออันนี้ พวงนี้ถืกบักเห็บ พวงนี้ก็ถืกบักเห็บ ถ้าพวงใดถืกบักเห็บบ่งามเลย สั้น กระดอดกระแดด รีวิวลำไยนะคะ เอาลำไยสวยๆ ดอกสวยๆ มาอวดนะคะ ไม่มีอะไรอวดชาวสวน <laughs> อวดดอกลำไยหอมๆ สวยๆ เฮ็ดไปตามประสาแล้วก็เฮ็ดสวนเฮ็ดคนเดียว อยู่กับแม่สองคนนะคะ บ่ฮู้ภาษีภาษาดอก เป็นดอกก็หดน้ำไปซั่นละ หดน้ำใส่ปุ๋ย <coughs> ไปถามเจ้าของเขา เจ้าของร้านขายยาขายปุ๋ยเขา ก็เอามาใส่ ลางเทื่อก็ใส่บ่ถูกสูตรก็ลำไยหล่นทิ้งเบิด ต้นนี้ถ้าสิบ่ดอก ต้นนี้ ดอกบ่ป่งแล้ว ต้นนี้ไม่ดอกเลยนะคะ ไม่ดอกเลยต้นนี้ นี่ก็ต้นเงาะ ต้นผักหวาน ผักหวานกำลังปลูก งามเด้ ว่าแล้วก็ได้ งามอยู่ งามอยู่ ผักหวาน ต้นนี้ก็ไม่ดอกเท่าไหร่ ตุ่นก็สิมากินเหง้าลำไยแล้ว กวยตุ่นลงมาแต่เทิงดอย มืดอื้อคือแท้ ดอกลำไย แต่ว่าก็เป็นดอกห่างๆ ดอก บักเห็บขูใส่แล้วมันดอกมันโลนทิ้ง นี่ล่ะค่ะ ดอกลำไยชาวสวน เฮ็ดไปตะพึดตะพือนั่นล่ะ บ่ฮู้เรื่องฮู้ฟ้านำเขาเจ้าดอก เขาเจ้าพาหดน้ำก็หด ใส่ปุ๋ยก็ใส่ ใส่ยาก็ใส่ ลางเทื่อโลนทิ้งเบิด <laughs> ไม่รู้สูตรนะคะ ผู้ใดมีไอเดียดีๆ สูตรดีๆ ก็บอกแหน่เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดบ่เป็น ในที่สุด รังผึ้งก็เสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้ตั้งที่เดิมแล้ว ย้ายมาตั้งที่ใหม่ ตั้งที่เดิมใต้สังกะสีมันร้อน เอามาไว้มันใต้ฮ่มลำไยนี่ล่ะพี่น้อง มันขึ้นตอมดอกลำไยแล้ว มันก็ให้มันลงมาอยู่ฮังมัน นี่เจาะฮูเอง ล้อรถ ผึ้งตาบอดก็บ่มาอยู่จักโต ตั้งหดน้ำ ตั้งแต่งกิ่งลำไย ขึ้นต้นไม้แนมๆ ตัวแม่ยายนาง จักหน่อยก็สิตกต้นลำไยอีกดอก มาเด้อ ผึ้งเอ้ย มาอยู่ฮัง <laughs> ล่อเอาผึ้งแม่ใหญ่หมายมาใส่ฮังบ่หึ ฮังผึ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำรังผึ้ง ทำรังผึ้ง เฮ็ดฮังผึ้ง ใส่ดอกลำไย ซั้นดอกหวา ต่อไปนี้ก็สิได้กินทั้งน้ำผึ้ง กินทั้งบักอันลำไยหวานๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากบักอันลำไยกับน้ำผึ้งก็มาเยี่ยมมายามกันแหน่เด้อ ก็สิได้กินฮอดบักทุเรียนพุ้นซะใดบุ พุ้นต้นบักทุเรียนมีสามใบ ใกล้สิตายแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ